ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญหลวงพ่อลำใยนะครับเหรียญนี้ จะสร้างปี 47 นะครับ 2547 นะ ออกที่วัดพ่อขุนเณรนะครับเมื่อครั้งที่ เป็นที่ระลึกนะในงานผูกพันธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ของวัดพ่อขุนเณรอย่างที่9ไปนะเพื่อนๆเหรียญนี้มีความสวยสดงดงามมากนะครับน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อลำใยนะครับขี่เสือนั่นแหละนะแบบนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดลึกคมชัดกันในการลงกล้องนะ ว่าเหรียญแท้ๆเนี่ยเขามีความลึกคมชัดอย่างไรนะครับสีผิวเป็นประมาณไหนเห็นไหม ครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูหน้าตาเสือนะครับเห็นไหม ดูการแกะผิวรายละเอียดด้านหลังเหรียญเห็นไหม มีความลึกคมชัดไม่มีการเบลอบวมนะครับเห็นไหมครับ ฟันเขี้ยวเสือเห็นไหมครับแบบนั้นนะ กรงเล็บนี่เป็นไง แกะได้น่าเกรงขามากนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ผิวประหลอดประหลอดแบบนี้นะด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า มีความเงาเงาแล้วก็มี คล้ายๆคราบน้ำมันก๊าซยังติดอยู่บนผิวเหรียญนะครับม่วงๆเนี่ยนะคือความแห้งของผิวนะครับด้วยความเหรียญสร้างปี 47 นะมาร่วมวันนี้ก็รวม 15-16 ปีประมาณเนี้ย ก็ต้องมีความ เก่าพอสมควรนะครับ15-16 ปีก็ค่อนข้างมีอายุแล้วแบบนี้นะเราก็ใช้ธรรมชาติในการดูได้ นิดหน่อยได้นะครับเห็นไหมครับว่าธรรมชาติของเหรียญประมาณ 15-16 ปี 20 ปีเนี่ยต้องมีลักษณะที่มีความแห้งเล็กน้อยแบบนี้นะครับเห็นไหมก็ยังคงเห็นความ เงางามของกระไรที่คล้ายๆปลาลอดที่เขาเรียกว่าปลาลอดนะครับอยู่ด้านหลังเหรียญเห็นไหมครับและการแกะดวงตาของเสือเห็นไหม มีความเข้มขลังมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้โอ้โหสุดยอดนะแกะสวยมากนะครับเหรียญนี้ แล้วก็เป็น เหรียญที่แท้ดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาเหรียญนี้ เพื่อ ศึกษาเหรียญที่ใกล้เคียงกันที่เพื่อนๆต้องการที่จะเช่าหาได้นะครับก็คือเหรียญนี้จะสร้างปี 47 เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูกระไรหรือว่าดูธรรมชาติของพระปี 47 แล้วนำไปพิจารณาพระที่เพื่อนๆจะ เช่าหาได้นะสมมติว่าถ้าพระที่เพื่อนๆจะเช่าหานั้นมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะต้องพูดอย่างนี้เราก็เช่าเหรียญที่ราคาเบาแล้วก็มีการแกะที่สวยงามแบบนี้ นำไปศึกษาก่อนได้นะครับ ก็ค่อยๆพิจารณาไปนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้นะเห็นไหมครับว่าทุกอย่างที่เราแกะนี่มีความลึกคมชัดทั้งหมดนะ เห็นไหมเวลาเราวางกล้องลงเนี่ยแล้วเราดูว่าภาพรวมเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นความลึกคมชัดนะครับเห็นไหม ความตึงของผิวพระนะการขึ้นของตัวหนังสือที่ ลึกคมชัดมากๆนะครับแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆ แล้วเราก็มาดูหน้าเสร็จเนี่ยเราก็มาดูหลังนะครับเห็นไหม หลังเนี่ยก็มีความลึกคมชัดนะครับเห็นไหมตัวหนังสือวัดพ่อขุนเณรนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมีความลึกคมชัดทั้งหมดนะ แล้วก็ผิวเหรียญโซนประหลอดแบบนี้นะครับสวยงามมากนะรมดำแบบนี้ รมดำยุค47จริงๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ ออกที่วัดพ่อขุนเณรอย่างที่บอกไปนะครับว่า ปี47นะแบบนี้นะครับก็เก็บสะสมได้นะครับเพื่อนๆเพราะมีความสวยสดงดงามมากๆนะครับและหลวงพ่อลำไยท่านเก่งมากจริงๆนะครับเพื่อนๆสามารถ รับชมประวัติท่านพอสังเขปนะครับที่ ประวัติหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะผมได้ทำเป็นพอดแคสต์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้ก็แท้เดิมดูง่ายเห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่พลิกกับแสงไฟเนี่ยเราจะเห็นคราบฝุ่นคราบอะไรที่แสดงถึงความเป็นผิวหิ้งนะไม่มีการทำผิวของพระ นี่นะครับ แบบนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นคราบฝุ่นคราบผงเนี่ยแซมๆตามซอกของตัวหนังสือซอกยันนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่พลิกกับแสงเนี่ยเราจะเห็นชัดนะพอเราพลิกกับแสงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นผิวนะประหลอดประหลอดนะครับแบบนี้ เห็นไหมเราไม่พลิกกับแสงเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นคราบฝุ่นนะครับ แบบนี้คือเดิมแท้ดูง่ายไม่มีการทำผิวแน่นอนนะ แบบนี้คือใช้ในการพิจารณาพระไม่ทำกระไรได้นะครับคือปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า มีพระที่ทำกระไรค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า มีการแพร่หลายของการทำผิวนะครับเพื่อนๆก็ควรระวังนะครับว่าพระที่ทำผิวมาเนี่ยบางองค์เนี่ยดูยากนะครับดูยากเพื่อนๆก็ต้องหมั่นศึกษาผิวพระแท้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราดูพระแท้ได้อย่างเดียวแล้วเราจะรอดนะครับเพื่อนๆเราต้องดูผิวได้ด้วยนะว่าผิวแบบนี้ผิวเดิมหรือผิวใหม่นะครับ ถ้าผิวใหม่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าราคาต้อง น้อยกว่าผิวเดิมนะครับถ้าเราพูดกันถึงเรื่องราคาแต่ว่าถ้าพุทธคุณเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าเท่ากันนะสำหรับพระผิวเดิมและพระผิวใหม่นะครับแต่ราคาเนี่ย ต้องไม่เท่านะครับเราต้องให้ คุณค่าของการเก็บการรักษาของพระผิวเดิมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดหรือพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยนะครับเพื่อนๆใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเห็นไหมครับว่ามีความลึกคมชัดมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ แกะที่สวยงามมากๆเข้มขลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ